โดรนเกษตร GEN-Y เครื่องน้อยกระทัดรัดแล้วก็ ราคาก็บ่สูงมันมันบ่เกินโตเฮานะครับอ่าสิ่งที่ผมประทับใจคือเรื่อง maintenance โทรไลน์ปุ๊บรับปั๊บนะครับตอบปัญหาเฮาได้ข้อดีของเกษตร GEN-Y มีคำถามมีคำตอบถามถามอันใดปัญหาไปเกี่ยวกับเฮาใช้งานได้คำตอบเบิดทุกอย่างขันน็อตแค่เนี่ยครับใส่หกเหลี่ยมสองตัวเปลี่ยนเองเลยนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนง่ายครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมไพบูลย์ท่าวงนะครับชื่อเล่นชื่อตั้มนะครับอยู่ บ้านเก้าน้อยโนนลังนะครับตำบลเจ้าท่าอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมผมมีงานประจำนะครับแต่ว่าคือมองหารายได้เสริมนะครับก็เลยมามองว่า ควรสิเฮ็ดอีหยังนะครับพอดีผมมาวิเคราะห์เบิ่งพื้นที่เจ้าของแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น พื้นที่การเกษตรแล้วก็มีคลองส่งน้ำมาจากเขื่อนลำปาวนะครับอยู่นี่เฮาเฮ็ดนา ปีละสองครั้งนะครับหน้าปีครั้งหนึ่งหน้าปังครั้งหนึ่งแล้วก็ มันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาพ่อไปฉีดฮอร์โมนเนี่ยตอนนี้เราก็หกสิบกว่าแล้วนะครับอายุเพิ่มขึ้นก็ เรื่อง ปัญหาข้อเข่าแน่สุขภาพแน่นะครับผมก็เลยมองว่า ถ้าถ้ามีโดรนมาใส่ในการเกษตรน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ เฮ็ดให้เฮาเนี่ยมีรายได้เสริมแล้วก็มาซอย เรื่องการทำนานะครับเพราะว่า เฮาเฮ็ดนา ซุมื้อนี้ต้อง ใส่นวัตกรรมนะครับเขามาใส่นำนะครับผมก็เลยมองว่าถ้ามีโดรนก็ก็น่าจะดีนะครับก็เลยมองมองหาศึกษาข้อมูลนะครับว่า ถ้าถ้าซื้อโดรนควรจะซื้อตัวใดนะครับก็ผมก็เบิ่งอยู่หลายยี่ห้อแล้วก็มีพี่ที่เพิ่นเคยมาฉีดให้ให้แม่นี่ประจำอยู่แล้วนะครับเพิ่นก็แนะนำอยู่นะครับแต่ว่า เนื่องด้วย เรื่องเงินนะครับเรื่องเงินนำแล้วก็ มันมันมันเครื่องใหญ่ถึงค่าใช้จ่ายมันก็หลายบาทนะครับผมก็เลยศึกษาข้อมูลหาอยู่นะครับพอดีไปเจอ ของเกษตร GEN-Y นะครับก็เลยลองศึกษาข้อมูลแล้วก็ปรึกษากับพ่อแม่นะครับจน หาข้อมูลแล้วก็ถาม ถามข้อมูลจาก คุณครูคุณครูผ้าเนาะอยู่บ้านผมเพิ่นเพิ่นใส่อยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นซื้อมาใส่ส่วนตัวนะครับเพิ่นซื้อมาใส่ส่วนตัวก็เลยลองศึกษาข้อมูลถามสอบถามเพิ่นก็เลย หาข้อมูลจนแน่ใจละก็เลยตกลงใจตกลงปลงใจซื้อของ โดรนเกษตร GEN-Y ของเฮาครับผม เพราะเนื่องด้วย หนึ่งเครื่องเครื่องน้อยกระทัดรัดแล้วก็ ราคาก็บ่สูงมันมันบ่เกินโตเฮานะครับเพราะผมมีงานประจำที่นี่ผมอาศัยว่า มาฉีดวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็หรือว่าช่วงเช้าหรือช่วงช่วงเย็นที่เฮาเลิกงานมานะครับไป หาไรซี่ไรหาไรช่วงช่วงวันธรรมดาหรือว่าวันปกติก็เช้ากับเย็นจังซี่น่าจะได้นะครับเฮาก็เลย คิดว่า GEN-Y น่าจะเหมาะสมนะครับในเรื่องของราคานำแล้วก็การใช้งานตอบโจทย์เฮานะครับเพราะว่าอันใหญ่เฮาซื้อมาหนึ่งต้นทุนสูง สอง เฮาบ่ได้รับจ้างคือเพิ่นทุกมื้อนะครับเฮามีเวลาหลักคือวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับอีกอย่างนึงข้อที่สามคือเรื่อง การซ่อมบำรุงค่า maintenance นะครับ ถ้าเป็นอันใหญ่ก็ต้อง ค่าค่า maintenance มันก็สูงนะครับเครื่องน้อยก็มันก็ลดหลั่นลงมานะครับก็ผมก็เลย หาข้อมูลก็คิดว่า อ่าโดรนเกษตร GEN-Y ล่ะตอบโจทย์นะครับก็เลยตกลงปลงใจซื้อของเกษตร GEN-Y ครับผมจะซอยในเรื่องการ อ่า ฉีดฉีดฮอร์โมนนะครับแล้วก็ฉีดฉีดคุ้มคุ้มเลนนะครับเพราะว่าอยู่นี่เฮาเฮาจะคุ้มเลนก่อนนะครับทั้งหน้าปีและหน้าปังนะครับก็ซอยได้หลายนะครับ ประหยัดประหยัดต้นทุนแล้วก็เรื่องระยะเวลานะครับแป๊บเดียวถ้าคนฉีดนี่ จนกว่าสิเสร็จแล้วก็เรื่องของสุขภาพ เฮานำนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าถ้าเป็นฉีดนี่พ่อเราก็บ่ได้ฉีดอยู่แล้วเฮาเฮาก็ไปไปไปจ้างเพิ่นนะครับถ้าบ่จ้างคนก็จ้างโดรน นะครับจะเป็นโดรนโดรนแล้วก็ จะเป็นโดรนส่วนมากจะอยู่อยู่แถวบ้านจะมีแต่โดรนเครื่องใหญ่นะครับรุ่นรุ่นน้อยที่บ่ทันได้มีนะครับเครื่องใหญ่ก็ อ่ามันจะมี อ่าเรื่องของ ความสูงนิดนึงบางที่เฮา เฮาเป็นเจ้าของนาเฮาเพิ่นคือบินสูงแท้จังซี่เฮาก็บ่มั่นใจว่ามันมันมันสิดีบ่มันคืออยู่สูงแท้นะครับ อ่าเพราะว่ามันเครื่องใหญ่มันมันมันบินต่ำบ่ได้เนาะประมาณนี้ก็บริการหลังการขายผมว่าอ่าถือว่าดีนะครับเฮามีทั้ง ทั้งกลุ่มไลน์แล้วก็มีทั้งอ่าตัวบุคคลที่ซอยอยู่ใกล้พื้นที่เฮาครับของผมก็ยังมีพี่ยุทธนะครับอยู่ใกล้พื้นที่มีปัญหานี่โทรไลน์ปุ๊บรับปั๊บนะครับตอบปัญหาเฮาได้นะครับหรือว่าโทรไป เอ่อเราบ่รับเราก็สิโทรกลับมานะครับได้คุยสอบถามปัญหากันนะครับก็คือเป็นข้อดีของการ การ ของเกษตร GEN-Y คือคือถาม มีคำถามมีคำตอบ ถามถามอะไรปัญหาไปเกี่ยวกับเฮาใช้งานได้คำตอบเบิดทุกอย่างนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมประทับใจคือเรื่อง maintenance ที่กล่าวไปเบื้องต้น ผมมาครั้งแรก ไปฝึกนะครับหลังจากที่ เพิ่นมาฝึกให้แล้วมือรุ่นมานะครับฮ้อนวิชานะครับจะไปฝึก มือที่มือมือแรกเลยครับ พอตะบินปุ๊บนี่ได้ว่าท่านถึงสองรอบชนชนขอบขอบขอบถนนนะครับ ก็ต้องได้มาเปลี่ยนนะครับคิดอยู่ในใจ จักบาทเนาะนะครับ แต่แต่พอเฮาพอเฮาถ่ายรูปลงรายละเอียดว่าเออเฮาบินตกมี อ่าสภาพมันเป็นจังไดแน่ถ่ายรูปไปเบิ่งเพิ่นก็ เอาอะไรมาเปลี่ยนตอนนั้นผมได้เปลี่ยนใบพัด นะครับหนึ่งคู่แล้วก็ แขนตรงตัวฉีดเนี่ยครับก็ราคา พันกว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะพันสามห้าสิบประมาณนี้นะครับก็เลยคิดไปว่า ถ้าในมื้อนั้นการตัดสินใจซื้อโดรนใหญ่ ผมบ่รู้ว่าค่าอะไรมันจะจักบาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สะดวกซื้อมากอะ ขันน็อตแค่เนี่ยครับใส่หกเหลี่ยมสองตัวเปลี่ยนเองเลยนะครับบ่บ่ได้บ่ได้นี่ยาก เปลี่ยนเปลี่ยนง่ายครับ ครับก็ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาหรือว่าตัดสินใจจะซื้อโดรนเพื่อมาใส่ในการเกษตรบ่ว่าจะ ใส่ด้วยตนเองหรือว่ารับจ้างนะครับก็ขอให้ศึกษาข้อมูลให้ให้รอบด้านนะครับเพราะว่าโดรนมันมีหลายแบบหลายประเภทนะครับแล้วก็ เราต้องมองถึงว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราใช้งานไปถึงสี่ปีห้าปีมันจะเป็นจั่งใดแน่ต้นทุนเรื่องแบตเป็นแบบใดนะครับ บริการหลังการขายแล้วก็อะไหล่ก็ทุกอย่างสำคัญนะครับเพราะว่า เอ่อเมื่อเราซื้อมาแล้วถ้าตัดสินใจผิดพลาดก็ ก็คือเงินที่เฮาเอ่อลงทุนลงแรงไปเงินที่เฮาหาบ่ได้นะครับ มันก็อาจสิ เอากลับขึ้นมาบ่ได้นะครับฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องก่อนที่ตัดสินใจซื้อก็ศึกษาข้อมูลให้ให้รอบด้านนะครับให้ อ่า เบิ่งหลายๆอย่างนะครับซึ่งเรื่อง maintenance บริการหลังการขายค่าอะไรเอ่อ เปลี่ยนยากบ่หาซื้อยากบ่นะครับ หรือว่า เรื่องเรื่องเรื่องแบตเป็นตัวสำคัญของของโดรนนะครับ ของโดรนนะครับ เท่าที่ผมฮู้ก็คันคันถือผิดจังไดก็แชร์ประสบการณ์ร่วมกันเนาะประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ แบตก็จะเริ่มเสื่อมบ่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับเราต้องได้ซื้อใหม่นะครับฉะนั้น เมื่อเฮาซื้อโดรนมาแล้วอีกสามปีข้างหน้าหรือสี่ปีข้างหน้าเราต้องได้ซื้อใหม่นะครับ ที่นี่ เงินที่เราหามาได้นะครับ ถ้าแบตมันแพง เราก็ต้องเอาเงินที่หามาได้นะไปซื้อแบต แล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าแบตมันบ่แพงอ่ะเฮาเฮาซื้อมาใหม่เงินเงินเฮายัง เงินกำไรที่เฮาได้มาจากการการบินเฮาอาจสิ มาซื้อโดรนก็อาจจะจะจะเหลือนะครับ แล้วก็เรื่องอะไหล่นำนะครับ ถ้า ถ้าเป็นตัวที่อะไหล่มันแพงก็ เอ่อเอ่อโดรนที่ที่ราคาสูงก็อะไหล่มันก็ต้องต้องแพงด้วยกัน ผม ผมคิดว่าคือเหมือนเหมือนผมซื้อรถนะครับ ซื้อรถ จังผมนี่ใส่รถเก๋งหน่อยเนาะใช้ใช้มิลาดนะครับ ถ้าผมไปซื้อ อ่าเอลติสหรือแคมรี่เนี่ย ถ้า ชนมาหรือหรือพังมาเสียหายมากอ่ะกับเปลี่ยนอะไรเสียอะไรมันก็ก็จะซ่อมแพงกว่ากันนะครับ ก็เลยก็เลยว่า น่าจะ เจนวายมันมันตอบโจทย์เพราะว่ามันมันเหมาะสมกับเฮาแล้วก็เรื่องเวลานำนะครับ
ใจ
ก็ประมาณนี้ครับผม
ของชาวเกษตรต้องเกษตรเจนวายนวัตกรรมฝีมือไทย ขวัญใจพืชพันธุ์ทางใบ ต้องใช้คู่โตคู่โดรนคู่ใจ ใช้ โดรนพ่นรถแรงงานและใช้คู่โตเพิ่มผลกำไร พืชพันธุ์สวยงามดังใจเกษตรยุคใหม่ยิ่งใช้ยิ่งรวยพืชพันธุ์สวยงามดังใจเกษตรยุคใหม่ ยิ่งใช้ยิ่งรวย